บุตรผามะตะนั่งรวมทำบุญกับองค์ปู่กับแม่ครู เออให้จื้อให้จับได้ไปเนี่ยจื้อ
ได้แล้วจ้ะปู่
เออได้ก็บอกมันเอาอีกก็ว่าให้หรอกว่าอันนี้น่าพุ่งเราอื่นเออของแม่ครูกันแค่ อืม อันนี้เขาว่าของแม่ครูอันนี้เขาปูอืมเขามีเขาเอาเรื่องมันมาถามเอาอีกโกงพ่อก็ได้เบิ้งเงินอืมเนาะ
จ้ะ
อ้าวขอให้นางสุภาพร มือโขกมือดักมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับรักหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอันนี้ของไทย
ไปพร้อมๆกับยิ้มแล้วรวยคร
เอฟซีผ่านัมาทางช่อง
บ
ประเทศเอก โนทกุลวราวงจำป่าสัญญากับพ่อแล้วนะว่าจะมาไม่มาไม่ได้อืม
สัญญากันแล้วบ่ปู่
ฉันได้ใจกันเรื่องอืม จะสัญญาอย่างไรก็ไม่ได้พอเบาเอาว่าค่ะ
ยิ้มยิ้ม
เอาพ่อกระจองตั๋วเครื่องบินให้เราเนาะอืม มามือแรงเลยมามามือแรงมา มา อีนักกุวราบกจะปาพ่อจองตั๋วเครื่องบินให้แล้วก็ยังว่าขึ้นเบอร์ใดก็ยังว่าเบอร์เกตชิปเกตชิปเกตชิปดูอย่างนี้เกตชิป เออนางนิตยานางภารดีนอโทสุขามา นอโทจารุณีนางวิไลวัน เออนางแสงจันใจใช้นอโทชัติโชนางเช้าวรยานอโทปาริฉัตรอืม นางปียนัท เที่ยนถืออนันตยา ประวัติเดียวกันนางขาวอีหยังนี่ทำลือบอก เออทำลือนางประมวลนอโทกัญญาพัฒน์แสงทองนางราตรีนางคำปิวอืมมีหลายคนเรื่อง
จ้ะปู่
ครับปู่
เออเอาไรคือเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมาขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ได้ด้วยนะถูกขับไร้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม ว่ามันเสียของแป้งมากของเขา เออนายเอกชัยพวงหูงานและก็อีนางวิไลวันกล่องก่อนร่วมบุญกับองค์ปู่ตาเออไข่เดเนาะอืมมือเขียวมือแดงก็ยังบ่เป็นหยังดอกอืมอ่ะ ขอให้บักเคเอกกับอีนางกล่องก่อน ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา ขณะนี้ทองมันทำไมไหลหนีเรา ขอให้เงินบักเขือเอกไหลเข้ามาใช่ไหม
ครับปู่
บักเขือเอกขนาดนี้
<chuckles>
มีเงินอยู่แค่สิบเจ็ดบาทใช่ไหม
ครับปู่ <chuckles>
มีเงินสิบเจ็ดสิบเจ็ดบักเขือเอกเดี๋ยวพ่อเพิ่มให้ไปมันมีเงินหน่อยแล้วยืมขั้นพอบอต่อลมหายใจมันตายเนี่ย
ครับปู่ ตายเด้ปู่
เออแม่มันบอกว่าอีพอคอยมันเลยว่าจัง
คันบัตรสามสิบบาทรักษาบ่ได้ อั่น
พ่อว่าคืออะไร
ตายครับปู่
แม่มันว่าก็คืออะไรยืมเคยบอกเสืออือก็อือโพมเขาคือไก่ขาดเราดื้อว่าค่ะอืมช่วยได้รู้เราเห็นงานให้พ่อได้บ่
ได้ครับปู่
อืม
ลูกหลานว่าได้ว่าซั่นปู่
ได้หรือบ่อืม
ได้อีหลีครับปู่
เอาอย่างนี้ค่ะบอกเสืออือทำงานให้พ่อพ่อก็จะให้เนาะเออบอกเสืออือไปร่างรถให้จะไป
ครับปู่
ข้าบ่ร่างรถพ่อบ่ให้หรือ
ครับ
รถพ่อน่ะตั้งแต่เกิดมาเป็นรถตั้งแต่ไม่คู่ขี่
<laughs>
พ่อเคยร่างจ้าอย่าลืม
<chuckles>
พ่อขอร้องเข้าไปบอกเสืออือไป
ครับปู่
ขอร้องไปร่างรถให้ได้บอก
ครับปู่
ให้ได้ขี่ใหม่ๆน้ำเขาจักมือได้ถอ
ล้าง ล้างแต่มื้อนี้ปู่
แค่ไปกองฉลากแค่นี้เลยเนี่ย
เสียว
อายผู้อายคนนี่เลย
เสียวมาแดงไปกองสลากติปู่
แม่นนี่แม่นแม่นคักแม่นเนี่ยขอร้องนะบอกคือขอร้องอะไร
ครับปู่
ขั้นบ่ไปร่างพ่อบ่ให้เอาโอเคบ่
ครับปู่
ตกลงตามนี้เด้อ
ครับ
โอเคแม่นบ่ปู่
มาจับ เอาเงินมามาจับพอก่อนเอาไว้คือไปร่างเนาะแต่ถ้าพ่อบ่ให้ก็บอกคือมามาจับ
นึกว่าปู่สิให้ค่าไปล้างรถ
พอได้มาก่อนมามาจับพ่อว่าคือไปร่างขั้นมันบ่มามาจับพ่อบ่ให้ขึ้นนั่นน่ะมาคือเออพ่อเคยขึ้นมาเห็นบ่เออมันให้ทอนคือบอกว่าทอนนะ
บ่ครับปู่
โอ้มาจับหลายก็เกินโอ้เจ๊เก้าเปิด
<chuckles> <laughs>
มันคือมาจับคือกูใช่ไหม
เจ็ดเก้าแปด
เอาก็คืออันนี้คือเงินมาจับบอกคือเริ่ม
ครับปู่
มือนี่เริ่มไปเบิ้งไปอันนี้เงินมาจับบอกคือเบิ้งดูเดี๋ยวพ่อจะให้รางวัลบอกคือโอ้จะได้เกิดเนาะบอกคือหน่วงเนาะ
ครับ
ครับปู่
เอาไปล้างเลยเนาะไปล้างเพื่อว่ามืออื่นพ่อถือออกไปกองฉลากอายคนมาเริ่ม
ครับปู่
เมาเมาอีนั่งนั่งเราก็คือไปคือคือนอนก็นอนในรถพอกวนพ่อกับว่าคือขาเหมือนอีนั่งเหี่ยงคือกันกินของหกรถพอไว้ใช่บ่ยอมปาดจะเถื่อ
<laughs>
ข้าจะงอนบ่จ่อนั่นโกนพ่อกับว่าคือขาเริ่มรับพ่อกับว่าคือขาน้ำไรอีนั่งนั่งว่าเหนื่อยพ่อกับว่าคือขาบ่รู้เรื่อง
ครับปู่
ก็จะรีโกนพ่อบ่เรื่องอืมนอนก็นอนฟื้อเว้ยต่อไปเลยบ่เคยไปล้างเด้อไปล้างเด้อ
ครับปู่
ไปล้างให้เรียบร้อยพรุ่งนี้พ่อจะออกตรวจตาไปรัดตะเบิ้งจังได้กับเขียวรถแดงละไปริมมึงบ่ผ่านหรอกริมอืมจำไว้ก็ริมมาอืมอันนี้ของใคร นางก้านเพชรถือไว้กับตาทองมือถือไว้ขอสะสมทางบุญขอเบิกบุญด้วย เบิกบุญกับไปจะไปร่างรถค่อยบอกเสียเอกกับไปปะ เด้อออกกันร่างรถฉันก็ว่าดูออกกันฉันก็ออกกันฉันตัวเนาะ ร่างรถขั้นของพอนี่นะ เอออ่ะให้มันได้ให้มันเดี๋ยวมันขายแล้วบ่เนี่ยเด้ออืมอ่ะได้คือได้ค่ะ อืมเด้อบ่ง่าย อืมโมจัง
ไอ้ห้องยิ้มปู่
มาเงี้ยมาเงี้ยเงี้ย
คารวะปู่ครับ
เงี้ยมาทางนี้เงี้ยอืม
ครับ
โอ้เงินก็จะไม่เข่าหมองเนาะ เก่ากับเก่าเนาะเอามือก็คือแข็งตัวพอแสดงว่ามันเก็บไว้ดวง ใครดีบ่บอกมันจังว่ามันพอ มันเก่าคือเรื่องเงินไป
ได้ติปพอดีบ่หันปู่
เงินเก่าคือ เนาะเงินเก็บบ่คือเก็บไว้ดวงเนาะลูกเนาะอืม
ครับปู่
เออพุ่นน่ะจนหยาพุ่นก็คือ อืมมันหยาหยา
ครับ
ปู่จ้ะอันนี้เอาคืนให้ปู่
เอออันนี้ขึ้นมาอืมอันนี้บอกเพื่อเออมาจำพรอืมมาจำไปร่างรถ แต่ว่าใจตรงเรื่องเงินพอนะ ของเธอนะไม่ใช่ของปลอมนะจะบอกให้นะ
ครับปู่
เคยนักเรามือแนวแรกเปลือนยืมขั้นบ่แรกเปลือนมันบ่ได้หรอกยืม
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมือถึงแรกเปลือน ห่วย บ่มาถือขอได้ง่ายๆยืม
ครับปู่
ทำอะไรก็ช่างมันต้องมือถึงแรกเปลือนแม่นบ่
ครับ
แม่จะยืมคือไปคือรถมันก็ต้องมือถึงแรกเปลือน อืมมันก็ต้องเติมน้ำมันก่อนมันจะไปได้
ครับ
การที่เติมน้ำมันก็ต้องเอาเงินให้เขาเขาจะเติมให้เขาได้ยืมนั่นแหละคือการแลกเปลี่ยนบอกแค่อยากได้ของดีน้ำพอมันบอก
ครับปู่
มันก็ต้องมามาจำพอฉันตัว เนาะ
ครับปู่
เออมันจะจะได้ก็ทำมันกับบ่ได้ เมื่อคู่ว่าขึ้นให้มันบ่บ่เด้อก็จะว่ามาจำเนาะ ขึ้นจังไง
วันนี้ค่าล้างรถเด้อปู่
ค่าแรงรถกับลูกหลานสิจ่ายให้ อืมพ่อบ่ได้ออกจากบาทคือเมื่อแต่ลูกหลานเด้อเขาช่วยกันกูนี่
จ้ะ
น้องยืมเนาะ
ครับปู่
โอ้ยพอบอกใช้ค่าแรงรถลูกจัดการให้ลูกจัดการให้บอกใช้โชว์ไปเลยนะเดี๋ยวนี้น่ะอืมใครจะออกค่าล้างรถให้พ่อพ่อจะให้รางวัลแก่คุณ เนาะ จัดไปคนแรกคนแรกคนแรกเอาคนแรกเลย
ก็ยิ้มบอกให้ปู่ค่าล้างรถปู่
อ้าวนั่นเยี่ยมเยี่ยมอ๋อเยี่ยมออกค่าล้างรถ หาหายเว้ยเนาะ
ครับปู่
เออเยี่ยมออกไปไปเยี่ยม
ครับ
จัดไปเลยเยี่ยมได้แค่แน่นอนคนแรกเห็นบ่นั่นเห็นเร็วได้เร็วค่าล้างรถน่ะบ่
ครับปู่
จ้ะปู่
ได้ยากเลย
จ้ะค่าล้างรถจ้ะปู่
เออค่าล้างรถเยี่ยม
ครับปู่
เออจังคือได้เยี่ยมโอ้เยี่ยมแต่ดีเว้ยเนาะแสดงว่ายืมกับมือโคกมือรากมือโคกมือไม้ของต่อถึงยืม
แล้วแต่ปู่
เอายืมคือได้ของต่อ
แล้วแต่ปู่สิประทานโชคให้ครับ
เอาก็คือ ยืมพ่อกับมึงรางวัลให้คือกันแล้วยืมเด้อ
ครับปู่ครับ
เออข้าเอาดูไหมอืม
<laughs>
ยืมก็คือได้ค่าบัตรสามสิบ เออแล้วก็ค่ารังรถเนาะ
ครับปู่
เออยืมออกให้ก่อนแล้วพ่อยืมออกให้ก่อนอืมแต่ว่ามืออื่นให้ยืมได้เด้อไม่เป็นไรได้แค่แน่นอนเพราะว่าพ่อจะไปกองฉลากไม่ยืมบ่ได้จังไง
ครับปู่
พ่อก็อายคนรถเราแล้วจังจะเป็นรถมากเมื่อคู่ชื่อแรงเดียวเว้ยเนาะ
ครับ
มึงไปร่างเด้อบอกเธออีกเด้อ
ครับปู่
โอเคจัดไป อ้าวขอให้ยืมกับบักเขืออีกมือโคกมือรากมือโคกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
ครับ
สาธุสาธุปู่
ไปร่างดีๆเด้อไปร่างดีๆเด้อ
ครับ
จ้า
ไปตอนนี้แหละครับ
ห้ามขีดตัวพอนะ
ไปตอนนี้ละปู่
ครับปู่
พ่อไหมคันบ่ไปไหมเขินแน่นอนนะ
ครับ
หูจักว่าคำว่าไหมอ่ะลืม หืม
ครับ
รู้จักอยู่ครับปู่
ปั๊บนั่นแหละไหมนั่นน่ะ
ปรับจักบาทล่ะปู่
ปั๊บพอมันจำไว้นี่แหละ มันบ่ไปมันก็จำไว้พ่อก็ถึงเงินมันถือก็อืม
ครับปู่
แต่ว่าขั้นมันไปพ่อก็ถือมันคืนเข้าใจงั้น
ครับ
เออจะร้ายก็นี่หรือ
ครับปู่ <chuckles>
เออ ได้ยินข่าวว่าบอกเคยไปเป็นหยังก่อน ไปหารักนอนน้ำเมื่อเขาถึงจังไง
<laughs> ไปเป็นเสี่ยปู่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ แค่จะแก่เสียงเอาไปเสียลูก มันคือเฮ็ดทุเรศแค่บอกเสียอื่น
<chuckles>
มันไปแสดงหนังบ่
จ้า
ครับปู่ <chuckles>
เสียนะปู่
ไปเชียร์บ่
ครับ <laughs>
คือผู้ได้รับหูรับตาไปการนอนน้ำมัน
เสียเมียหลายเด้อปู่
เนาะ โอ้ยอย่าว่าเขาดื่มขอห้องหลายๆหนังเรื่องหนังเออผู้หญิงก็คืองามบ่เคยคือคือได้ ป่าเขาเด็กผู้หญิงมากอดสองคนพุ่นน่ะ
ปู่
ว่าคือชอบว่าคือคักคือว่าบ่เคย แกฉันมันจะหาคนครับ
<laughs> เอาหาคนเลยรอบไหม
เนาะ โอ้บ่เคยเออถามว่ามาถือดังไปหนาว่าห่วยไข่รู้เรื่อง
ครับปู่
มันพ่อไปได้รู้เด้เนาะ
ครับ
ไปได้สวยรู้กับบ่เคยอืมไปคือข้างรู้แล้วอืม อืมไปกอดเขาดูเรื่อง นั่นก็กอดอย่างมันกอดเกี่ยว เนาะ เอาแค่รักอีกคือคือกับเรื่องเนาะ
ครับ ปู่
เออเยี่ยมมากก็คือนะเออทำไมกอดเราพอจะมากอดเรื่องผมเรื่องว่าค่ะ เยี่ยมก็ได้เนาะ ผมบอกให้เมียผมขัดแย้งคู่กับบักแค่อื่น เมียผมคือเสียเปรียบมัน เยี่ยมบอกไว้เลย คือไปไม่ไก่เลย ไม่ว่าเยี่ยม ก็มันคักมันไงว่าอย่างก็คือว่าไงประท้วง
ปู่
ประท้วงเรื่อง
ความฝันสร้างเสยงวดนี้แม่นบ่ปู่
เพื่อพังการถือ
ครับ
กับว่าจักเอ้ยก็ไปถามเขาผู้ใดเนาะ
ถามแล้วปู่
เกี่ยวกัน บ่หูจักกันยังวะ
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์กว่านะครับ
ก็ว่าจากชักคืออะไรก็บ่หูจักกันยังวะเออความฝันชักคือที่มาถามพอจะถามเฉยกันกว่า
<laughs>
เคยเคยฝันคือว่าว่ากันสิอืมเคยเคยก็ว่าก็ฝันคืออยู่ครับอืมก็จังจัดขั้นไปถามใหม่ก็เรื่อง
ครับ
ถ้าเคยเคยฝันคือว่าเมื่อฝันหมดก็บอกอืมถ้าคือก็เรื่อง
สาธุ สาธุปู่
ไม่เคยอะไรเรื่อง
ครับ <chuckles>
ก็มาถามพอเขาว่าฝันเออถ้าเคยฝันก็ไปถามถ้าเคยถูกเนาะเออเรื่องเขาแค่ไปคือเรื่องเรื่องเรื่องอืม
ของเสี่ยจวนเด้อปู่
ก็มาถามเสียกวนว่ามันคือเรื่องของพ่อเรื่องเรื่องของใครของมันเรื่อง
เสี่ยจวนก็ว่าออกล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่าปู่
ก็แล้วแต่แล้วร้านเปิดมันเคยออกว่าค่ะ
บ่ครับ <laughs>
แต่ผมว่าร้านเปิดมันเสียกออกเนี่ยเยี่ยมคือบังคับขับเรื่อง
ยังว่า วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์กว่าไหมครับ
เออคือบังคับขับบังเขียดเกิดกับพ่อผู้ใดเนี่ยก็กัน
ปู่ครับ
มันฟันท่งตลอดเรื่อง ท่งมันขาดหลายเลย
<laughs>
เนี่ยคือท่งมาเลย
เอาสองงวดค้ำประกันพร้อมเด้อปู่งวดนี้
บัดนี้เราบักเขียดก็มาถึงน้องบ้างท่ง ก็ผมขอฉลาดสิพ่อว่าค่ะ ถ้าเบิ้งเด้อถ้าเบิ้งวันถึงบ้านเยี่ยม
ครับ
ถ้าเบิ้งบักเขียดกวน มันถือฟันท่งมันถือ คอยคอได้
<laughs>
อืม ถ้าเบิ้งอืมถ้าเบิ้งแต่ถึงพรุ่งนี้ไม่นานกระโดดพรุ่งนี้ยังไงก็คลอดมืออื่นใครจะก็คลอดเริ่มเริ่มถึงกำหนดจะเริ่มเริ่ม
มื้ออื่นจั่งใดก็คลอด
คลอดวันที่สิบหก
ครับปู่
อืมโอเคจัดไป อ้าวขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันอายุวันนะถูกขับพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เลยจั่งใดก็คลอด
ครับ แอดยิ้มกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องครับบ่ว่าแอดยิ้มจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับอ่ะแอดยิ้มกับพยายามแล้วนะครับเนาะก็ถึงแม่ครูก็ถึงทีมงานทุกท่านครับที่ทางหอครับก็พยายามขอปู่ให้ เอฟซีทุกผู้ทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมมาบ่ทันยิ้มจักเทื่อเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกๆคนค่ะ
ครับผม ครับ ครับก็พยายามขอตัวเลขเด็ดๆเอ่อหรือว่าอ่าโชคลาภจากปู่ให้คือกันครับก็อยากให้แข็งๆคือกันนะครับเด้อทางช่องก็อยากให้แข็งๆคือกันครับบ่แม่นว่าอ่าทางช่องอยู่ไกลแล้วครับก็สิบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญได้อยากให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อตัวเลขที่ปู่ประทานมาประทานโชคมาครับแอดช่างเฉยฝันแม่นบ่ ปู่ด้วยจ้าแอดยิ้มถามให้เด้อครับเด้อคุณปัจจัยโยดีครับแอดยิ้มถามให้แล้วครับปู่ก็บอกว่าให้ยิ้มไปถามสร้างเสยเด้อว่าเคยฝันแม่นบ่ครับคันสร้างเสยว่าบ่ เออก็บ่ต้องซื้อมันบ่ออกดอกว่าซั่นว่า
ค่ะพินิจพิจารณาฟังคำเว้าคำจาเอาค่ะปู่เออ
ครับครับ ฟังคำเว้าคำจาของปู่ดีๆ
ค่ะ
ของเสี่ยจวนแอดยิ้มก็ถามให้แล้วครับอ่าเสี่ยจวนฟันธงทุกงวดว่าซั่นว่าอ่างวดนี้ก็ถ้าเบิ่งว่าซั่นว่าเอาเฮาก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆเนาะครับเนาะบางเทื่อของเสี่ยจวนบางเทื่อปู่เพิ่นก็เว้ากวมไว้ซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณาเอาคือสร้างเสือจังเทื่อที่แรกปู่สิบ่ยอมเว้าเด้แตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับปู่บางเทื่อปู่ก็เว้ากวมไว้ซื่อๆเพราะว่ามื้อเช้านี้แม่ครูก็ประกาศบอกเก้าสิบ
ค่ะ
เอ่อเก้า เก้าสิบกับเจ็ดกับเจ็ดสิบครับพี่น้องมื้อเช้านี้ครับเฮาก็ฟังดีๆเอาครับแล้วก็ทั้งช่องครับพยายามเนาะครับขอปู่ให้ครับก็อยากให้ได้นำกันทุกคน
ค่ะบ่หลายตัวดอกค่ะหยิบจับไปโลดค่ะเลขเสี่ยจวนก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผมเฮาก็หยิบไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ค่ะ
ครับสำหรับวันที่สิบหกปู่แท้ปู่ตาบอกว่าออกแท้แน่นอนเฮ็ดจังไดมันก็ออกมันถวนแล้วว่าซั่นว่าครับอ่ากับวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งหกคือปู่เว้าเล่นแต่พี่น้องไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อครับปู่ว่าสิบหกมันจังไดมันถวนแล้วมันได้มันก็ออกคือคนมีลูกเก้าเดือนนี่อ่าปู่ก็บอกว่าแตงโมเคยมีลูกเก้าเดือนบ่ยิ้มว่าซั่นว่ามีครับอ่าฮอดเก้าเดือนมันออกบ่ออกครับอ่าอีหลีดินี่ก็แม่นอีหลีเนาะครับเนาะครับกับปู่บอกว่ากลับหัวคันเก้าเดือนแล้วมันก็กลับหัวกลับหางได้เด้
ค่ะ
กลับจากขาทั้งขามาเป็นทั้งหัวซะนะ
ค่ะ
ครับเออมันก็ออกได้ครับพี่น้องเก้าศูนย์ก็เป็นหกศูนย์ก็ได้
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาดีๆครับสิบเก้าอาจเป็นสิบหกก็ได้ครับนี่นะครับเฮาก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆครับแล้วก็ปู่บอกว่าเก้าเดือนออกแท้แน่นอนแล้วก็ปู่บอกว่ายิ้มอยากได้สามตัวหน้าบ่ว่าซั่นว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลสามตัวหน้าแม่แตงโม
สิบเก้าก็เป็นสิบหกก็ได้ เก้าเดือนออกอยู่แต่ว่าให้แต่ว่าเด็กมันต้องกลับหัวค่ะ
ครับเก้าเดือนออกอยู่แต่ว่ามันต้องกลับหัว
ค่ะ
ครับมันอาจจะเก้ากลับก็อาจจะเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปู่แปลกนี่ปู่ก็บ่หาแต่เด็กน้อยงวดนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับอ่ะครับ เอฟ ซี ก็ครับเพราะว่ายิ้มก็ได้บอกเรื่องเด็กน้อยจักเที่ยครับอ่ะก็แต่มีเมื่อวานในร้านร้านยิ้มกับยาร้านแตงโมออกเนาะขวดวันที่สิบสี่ครับแต่ว่าปู่เว้าเรื่องเด็กน้อยมื้อนี้ครับหนึ่งสี่ก็ไปหยิบไปหาไว้นะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็บ่แน่บ่นอนหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับเพราะว่าปู่เว้าเรื่องเด็กน้อยไหมครับเฮาก็พิจารณาเอาครับอันนี้เป็นมักส่วนตัวนะครับอ่ามักว่ามักเฮาก็ฟังไว้เป็นแนวทางครับผมแต่ว่าปู่บอกว่าเลขหน้าสามตัวครับเลขหน้าสามตัวเนาะครับเนาะอ่าเลขหน้าสามตัวบอกให้ยิ้มไปยิบรวดตันลงไทยอันอยู่หน้าสามตัวคือสิบเจ็ด อยู่หน้าสามตัวคือสิบเจ็ดครับพี่น้องเลขหน้าสามตัวนะครับเด้อผู้ใดอยากถึงรางวัลเลขหน้าสามตัวก็ไปหยิบให้มีเลขสิบเจ็ดอยู่ทางหน้าครับผมอ่าให้สุขๆมันๆดำๆไปร่วมกันสำหรับพ่อกบ ครับผู้บอกว่างวดนี้สิให้คันมีโชคมีหมานที่ต้นมะขามให้คุณพ่อกบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่าปู่ตาเสียว สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะเอากับพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือบัตรสามสิบบาทรักษาได้ทุกโรค ครับแม่ครู่ป่วยก็ใส่บัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคแตงโมปู่ยังให้สามสิบบาทรักษาทุกโรค ครับรักษาได้ ครับพ่อกับพิจารณาดีๆครับ ปูให้แตงโมสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ค่ะแตงโมลืม <laughs> ขนาดให้แล้วก็เริ่มหอกันลืมแล้ว
ครับผม ครับปูให้นะครับเด้อครับ ครับ อ่ามักว่ามักก็ไปยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ค่ะลืมแล้วเขียนก่อน
ครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับเนาะครับอ่าครับ
ให้อยู่บ่ทัน
ครับผม สามสิบบาทรักษาทุกโรคปูให้แตงโมก็สามสิบ
จ้ะ
อ่ารักษาทุกโรคพร้อมไม่ให้ยิ้ม ก็สามสิบได้เอายิ้มออกค่ารถล้างรถซอยสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเขาก็พิจารณาเอาแต่ว่างวดนี้มื้อนี้ ครับปูให้เสียเอก เอารถขั้นมาแดงไปล่างปูที่ขี่ไปกองสลากครับทะเบียนรถขั้นมาแดง สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง เอารถไปล่างนะครับเด้อครับมันสิล่างคือของแอดยิมบ่ครับรถขั้นมาแดงครับส่วนปูบอกว่าเอารถขั้นของแอดยิมไปล่างมันก็ออกศูนย์หกเต็มเต็มเลยเนาะแม่นบ่แตงโมครับออกล่างครับงวดนี้ปูบอกให้เสียเอกเอารถขั้นมาแดงของปูครับทะเบียนสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับไปล่างแล้วก็ปูให้ เสียเอกเอาเงินมามัดจำค่าล่างรถครับเลขไทยเงินมาโอ้แต่ว่าปูบอกออกมาว่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปด ครับเจ็ดเก้าแปดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าเจ็ดเก้าแปดว่าสั่นปูบอกเสียเอกครับแต่ว่าปูบัดสุดท้ายปูมาบอกยิ้มก็สามสิบคือเก่า
ค่ะ
ครับเอาพิจารณาเอานะครับเนาะครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับปูให้ค่าเยียวยา แตงโมค่าไปหาหมอเออครับผมสามสิบรักษาได้ทุกโรค
ค่ะ
ครับ ผู้ใดป่วยเมื่อกี้นี่ก็รักษาได้เสียเอกผู้ก็รักษาได้ครับย้อนสามสิบบาทผู้สันว่าครับเฮากับพิจารณาดีๆนะครับเด้อถูกคำเบาคำจ่าของปูมีรางวัล สาม สามสามนี่ก็มาของเสียจวนกับตรงของเราอยู่เด้
ค่ะ
ครับเพราะว่าเสียจวนมาสามกับมาสอง
ค่ะวิ่งสามวิ่งสอง
วิ่งสามวิ่งสองครับอ่า เอฟ ซี เขาก็ไปเอาไปเปรียบเทียบใส่กันทั้งสั้นแต่ว่าของแม่คู่บัดมาศูนย์ครับหา
ค่ะ
ครับนี่ครับสามสิบบาทรักษาได้ทุกโรคครับของแม่แม่คู่มาศูนย์ของเสียจวนมาสาม
ค่ะ
ครับมันก็เป็นตัวเลขปูคือเก่าครับสามศูนย์ครับพี่น้องอ่ากับพิจารณาเอาเลยครับเด้อถูกคำเบาคำจ่าของปูมีรางวัลครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับ ที่ อ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับอ่าเดี๋ยวยิมพาไปเบิ่งไทยทะเบียนรถปูจะบุญไปครับผม ครับขั้นเสียเอกจะไปล่างเสียเอกรับปากได้ว่าจะไปล่าง
คำบอกก็บ่คือเห็นกับตาเนาะค่ะ
ครับคันบ่ล่างบ่ได้เด้งวดนี้ ครับคันบ่ไปล่างบ่ได้แอดยิมก็ได้ออกค่าล่างรถให้แล้วเนาะครับเนาะ ครับผม ครับผมนี่แหละครับ ปูตาให้เสียเอก เอารถขั้นมาแดงขั้นนี้ไปล่างออก
ค่ะ
อืมคันว่าไปล่างบ่ได้
ค่ะ
ครับอ่า เอฟ ซี พิจารณาเอาทะเบียนก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผมกะให้โชคๆมันๆนับกันทุกผู้ทุกคนครับอ่าสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้กับ
ค่ะ
เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับโชคๆมันๆแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ